วันนี้มาทำอะไรกัน
แห้งหมดเลย
<laughs>
ส่งไว้กูแม่ โอ้ยลงน้ำอาจารย์
ยายม่องบอก ผัด ยายม่อง
น้ำน้ำละเอาสิเพิ่นสิ
แกกับพี่จ๋า
อ๋อ นี่ไง กางเกงที่ฉันถามหาใช่ไหมเธอแทนอันนี้มันว่าที่กางเกงที่ฉันถามหาเด้อ สีแล้วใส่สีเหลืองดี
เกงประจำตัวบ่
ๆเด้อกางเกงแกจะใส่ประจำ แกจะแบบ
อันนี้พี่จ๋ากับแกบ่
ใช่ โอ้ยสมัยเป็นเบา นี่ก็จะเป็น เหมือนพิพิธภัณฑ์ <laughs> เหมือนพิพิธภัณฑ์รูปของลูกพี่ อันนี้เป็นกางเกงคู่ใจ เวลาออกทริปไหนต้องเห็นกางเกงตัวนี้ตลอด
เลิกใส่แล้ว
เคยเคยถามเคยถามในใน เอ็ม วี ไงพอแล้ว เราเอามาไว้นี่นี่เอง สุดๆอ่ะ มีลายเส้นยังไง อยู่ให้มีศักดิ์ศรี อะไรไม่รู้ โอ้ย อันนี้ดังใหญ่ใหญ่หรือว่า เก็บ
เอาผู้ซอยอย่างนี้
อันนั้นใส่แล้วก็สร้าง
ตัวนี้มันสีดี ปกติคือไม่กินน้ำก็เลยกัด
โอ้คนในปลาจัง
โอ้ได้
โอ้มันได้บ่
เมียน
ปลาซิว
ทีมงานเท่ากับไปซื้อมาไว้นะครับเอาไปของ
เตรียมเตรียมไว้แล้วอันเด้อ
มันได้ปลาอยู่ต้นนี่
โอ้ได้เป็นลาบปลาสวายบ่น่ะ
เอ้ยสุดแล้วมึงเด้อ
นั่นบ่
แล้วมันจะมีซอสน่ะสาระเหลือง
โอ้
โอ้ปลาหวาย หรือนวลจันทร์โอ้ไปเฮ็ดยาปลาสมซับสินตอนเฮ็ดปลาสมได้ดินี่
ผมถืออยู่เว้ย
ได้หนึ่งตัว
มึงก็ลงเรือมึงก็กินง่ายหดเนาะ
ใส่แม่ต้นไปพายเรือให้ทีมงานแหม่
โอ้น้ำบอกไง
ตาเลยเป็นหูไงไง หูจำไม่โป่ง
เดี๋ยว
ติดหมองบกเสีย
ยาตุนเอาใส่เบ็ดเดี๋ยวตัวซ้ำนี่
ที่ก็ตำตัว
โอ้ย
รถมือ
เอา โอ้ย บ่ได้
เนาะเขาจะกินตัวใหญ่เนาะ
อยู่นี่มีปลาตองวะปลาตองตัวซ้ำหมูหัน
กินตัวใหญ่ตัวหน่อยซ้ำนี่เขาเอา
สวย
เอาไปยังตัวหน่อย
ดามขาด
ใหญ่ก็ตรงนี้ปลาใหญ่ตัว
โอ้ย
ไม้ของเขาคือปลาหน่อยหน่อยก็คือหน่อยแบบหน่อยครับถ้าใหญ่ก็คือใหญ่แบบแห้งนะปลาซ้ำแบบ
ยังบุญน่ะ โอ้ยแข็งแกร่งเหรอวะ บุญน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มี พุ่นน่ะเอาคือเอาซองมามาลงไปพุ่น กำลังสางมองกัน
ลงน้ำแล้วนะ อยากเล่นน้ำมานานแล้ว
สางมองสางมอง พุ่นน่ะหัวหน้าทีม สูบยาอยู่เซ้ย
ไม่ลึกขนาดนี้ไม่ใช่เหรอวะ นั้นเล่นแถวนี้ได้ไหม
ได้ เอาขาลงไปแช่เฉยก็เย็นแล้วนี่
ประมาณหาที่น้ำได้ น้ำได้ประมาณคู่หนึ่ง
ฉันยานมันหรูลงว่ะ สางน้ำไป
ปลาก็เป็นอยู่
นี่ เป็นไดผู้เฒ่า
เครียดเล็กน้อยช่วงนี้ ปลาก็เป็นเครียด
ได้ลง สิได้ไปฮอดไสแล้วมีแต่สางเรืออยู่น้ำอยู่นี่
ไกลเถอะ
โจ้ตากล้องไหม
ลานตรงแรกแป๊บนึงเท่านั้นเลย ก๋วยเตี๋ยวไป กูโดนถ่วยไป
ไป
มาว่าช้างมองจบไป
<laughs> ไปซื้อมา แทนเพิ่นโลดเด้อ คันตีน้ำข้างล่างมันจังเย็นคันเอาแช่
เอาแหว่าแหผู้ใด
ยัน ยันมาแล้วไก่ ไก่บักกินนอนอยู่
อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้า อย่าเว้า
เดี๋ยวเอาดูได้นะ
<laughs>
ยามมันอยู่บ้านเมืองยังไม่พูดอยู่
บ่มีฝีมือ
หลับวัน บ่มีวัน โอ้มาครับพี่น้อง
เด็กหน่อยก็เป็นก้าวอีกแล้ว
ผู้ไม้
ครับ เอาสั่นติ
พี่สั่งแกรอนไปซื้อแล้วได้
เอาไอ้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวดีกว่าแท่น
มันบอกมันกูสิข้านเขาเมืองกันวะ
ก๋วยเตี๋ยว
ที่ห้าร้อย
เอาจักเส้น ตานี่ประมาณหาเส้นอัพเด้อ
อือพ่อทำไปเขาฟังเขาฟัง ไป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 
เป็นก้าวทุกคน ไม่ได้กินน้อยเนาะ
ซื้อหม้องมันสิได้บ่ไฟมาช็อตรถ
บ่ได้ดอกมันกว้าง
หามิมเปล่า
นี่กว้างห่วง
ลึกดิ
ระวังตะปูเด้อ
ตัวเลยเก็บตัวเลย
มีตะปูเยอะเหรอ
วันนี้มันเป็น ที่เดินเก่ามันเป็นไม้เขาพังหมด
ที่ลูกนกตกมามันจะตกแล้ว
เออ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 
ตกมาตั้งแต่ล่ะ ลูกนกหน่อย
เอาต้องเลี้ยงลูกแล้วไหมอ่ะ
เอา
ลูกนกน้อยมาไง
ลูกนกเออตกตกโอ้ยเฮ็ดตก
อ่ะปากมุมครับเดี๋ยว
โอ้ย มันจะใส่นอก ใส่ละห้างมัน โอ้นี่นี่ห้างมันน้ำ
เออไหน
มันก็บ่ตายวะ
แน่
นี่ห้างมัน
ฝุ่นแล้วเล่นเจ็ตสกีมาฝุ่นแล้วเพิ่น
มันดิ้นมันดิ้น
อุ้ย เอาไปไว้เทิงฟัง ไปลูกไป ไปอยู่กับแม่นะ ไปนะ
บ่ได้บ่ได้วันนี้พลาดแล้ว
เอ้า นั่นล่ะ
พลาดแล้ว ต่อกันที่น่ะ
ใช่ล่ะโอ้หมดเจาะ
หมดกัดหมดกัด
หมด นี่ลูกนกตกลงมาจากรัง
ฮะรวมแล้วรวมแล้ว
อุ้ย นกอะไรนกกระจอก
อืม
อุ้ยหมดเจาะ
แม่ได้เห็น
โอ้ยบ่คือดอกมื้อนี้เบิ่งดูน้ำบักกวาง
นางสั่งอยู่
วางใดก็เบิกเงินซื้อหม่อง
เงินซื้อหม้องนะครับ
ซั่วสิได้กินไปหานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเปียงเฮา
มึงบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวว่าตัวรถไป
ไปสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวบ่ละถ้วยดอก
ห้าร้อยก๋วยเตี๋ยวกินอยู่นี่ถ้วยละห้าสิบได้เก้าถ้วยเป็นเงินสี่ร้อยห้าสิบ
เหลือห้าสิบบาทพุ่น
ก้าวไกล
ได้ยาสูบ
ในยาสูบอีก
เครื่องซ่อง
จำ เขาฟังเถอะไว้เรื่องสิบ่ปลอดภัยแล้ว
ไปไป
ช่วงกระสอบทราย
เขาสิได้เอื้อนหมาหรือเอื้อนหยังล่ะมื้อนี้
นั่งแบบยองข้างนอก
สัมภายเรือเล่นตัวนี้มื้อนี้
ก็ไม่จะได้เรียกเอาสีน้ำ
ฮะ มันตกหม้องใดแล้ว นี่นี่ไงมันตกจากห้างพี่
มดดำเอ้ยขึ้นไปเจาะห้างมันก็เลยเสด็จออกมา
นี่ไง ปอนห้างมันอยู่เทิงพี่
หมดเจาะห้างมัน
แม่มันอยู่หันบ่นั่น
บ่
โอ้พายแตกครึ่ง พุ่นน่ะ พายก็แตกครึ่งนะครับพุ่นแล้วแขมาแล้ว ชาละวัน พุ่นน่ะ พุ่นน่ะชาละวัน <laughs> ตำเปื่องแล้วเนาะ
ขึ้นมามึงขึ้นมา
โอ้จังครับบานนี้
เอา
สูงแห้งเลยตอนนี้พี่น้อง
<laughs>
จ่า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 
โอ้เสียวประกอบต้นนี่
โอ้ หมดหมด
เสียวประกอบต้นนี่แบบนี้ไหม
คือบ่เอาบักกอกมาวะมื้อนี้
ประกอบมาไอ้ดิ
เอาโกโก้ขึ้นมา โกโก้มา กูจะจูดเงื่อน <laughs> กูจะบ่ใหม่เงื่อนเนาะวะล่ะ
มาละ
โอ้สิ
หน่อยหน่อยหน่อยมาหน่อย หน่อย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 หน
ใส่บุกกวด
กูควนวะ
เฮ้ยเดินโคตรออกมาเลย เดี๋ยวไปฝ่าเดี๋ยวไปเด้อ
หมุดหลาย
อันนี้ควร
คือบ่ขึ้นหลังคารถบ่ง่ายกว่าบ่
ถ้าเขาไปอีกเพิ่งยังเพิ่ง
บ่ควันบ่ถึงฟันบ่ถึงหมด
เขาไปอีกเขาไปอีกจังเขาไปอีก
ควนบ่ถึงแต่ว่าหมดหมด
หมดกัด
อีก
มิมบ่ปานไหนได้มิมมุดที่หลายกัน
เออได้กินแล้ว
อันกิน
ไม่กวาดหมดแล้วสิว่าได้กินหยังมันยังอยู่หั่งอยู่คือเก่า
ตัดเลยไหมผมจะตัดให้
เออตัดเลยก็ได้
ตัดสั้นเลยอย่าไปย่านมัน
พูดแล้วพูดแล้ว
เอาควนเอาควน
เมาแล้ว
ตัดตัดเลย
เฮาอะเมา
ตัดแท้มาเลย
อ่ะถือไว้ โอ้
โอ้มุดมุดมุด
มันคือกัดวะหมดอันนี้วะ
หมด
ไปเครื่องนึงแล้ว
พ่อเข้าไปมันมาสูบน้ำแตนนี่
โอ้หมุดเยอะมากครับ
แกนแตกนะ
ก็เดี๋ยว
โอ้แตกเออบาดนี่โอ้
จุดจุดจุด
มันสิบ่ไล่ยำเฮาซะบ่
เย้ขาดเด้อ
ได้ได้ได้
อย่าบาย
ได้มากวนมา จุดให้
ปัดปัดปัดเลยไม่ต้องจูด เออ
อืม
งาบาด
สิบอกว่าไอเดียนมาก่อนสายนี่
นี่
โอ้ยขาน้ำไฟแดงไม่จะถอยที่หามา ขาที่น้ำไฟแดง
น้ำผึ้งปลอมบ่
อืม
ตัวเดียวผู้เบลท่าน
แม่น
ไปต้มมันไปต้มน้ำต้มน้ำตาลอยู่หลังครัว
อัน ขายสามร้อยสองร้อยบ่คนว่าโอ้ยน้ำตาลแพงกระดอก
อู้ ข้างงามถือวะ
งามครับ
กำลังเฮ็ดใหม่
ฟันมาถือมัน
ปั้นออกเลย
ๆกำลังอ่อน
อืมห้าเงินนะ
เจ้าตกไปเป่าไก่แน่ควร
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่าดึกมีดเด้
เอออย่าดึงเด้ออย่าดึงเด้อแตกเป็นสภาพ
มันมาโหลด
ที่กากกากกูดิ
ตัดครับบาดนี้
เออแตกเลย
ๆมันกำลังหลุดแล้วมันหลุดออกแล้วทางพุ่น
เอ๊ะมันบ่เป็นผู้ขูดออกโอ้เดี๋ยวมันสิแทงห้าง
ทางหลังมันขูดมันหลุดออกหมดแล้ว ข้างหลังอ่ะ
โมเป็นงานง่ายตัวนี้
เออใส่พวกหลายๆเลยเส้น
ดึงออกมา
นั่นน่ะเอาไปใส่ มันหลุดแล้วข้างหลังอ่ะ
แตกห้างละ
อาจารย์อย่าสูบอย่าสูบ
แนวตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำมันคุณน้ำมัน
เดี๋ยวอยู่
เออเอาเอา
โอ้
โอ้ยไปเก็บเอาเด้อ
โอ้ยด่างมัน
เดี๋ยวต้องพี่
มวยกูเสียบเดี๋ยวก่อน
ว่าสิเงี้ยสิเงี้ย สิเงี้ยสิเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นี่เอา
ป้องนี่ป้อง
ยืนหัวอยู่ข้างล่างเพียทากิน
นี่ป้องทางแขนซ้ายเจ้านี่
ก็ใจลายหัวว่าก็ว่าอยู่ เอา มาแววไปเอาห้างมันห้างมันเหียลงข้าง
ไม่จากนั่นนั่น
ขอลงก่อนเด้อบาท
เอากูแล้วเอากูแล้ว
อย่าเพิ่งบีจะมาบีเสืออยู่เขาจะเอาไปเป็นสุดยอดชมอยู่ โอ้ย
บีตายยังไงเดี๋ยวนี้
เนี่ยอยู่เด้นิ้วมาอยู่ เขาจะช่วยชมอยู่
มาแล้วทีมงาน ทีมน้อยดังดีมาหาเผิงมาเนี่ย
อ๋อ
หมดกะเธอเหรอ
โอ้ยหมด
ฮะ
หมด
เอา
ไป
ฟันฟันออก ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เราไม่ใช่ไป
อือ
เอาไปเสียอะไร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หรือว่ากินเบิร์ดก่อนเล่าเลย
ตากล้องกับฟังนี่เป็นหยัง
<laughs> หากะยากที่
ดูกันนะ เท่ากัน บอแล้วเขากับบีจำเลยเนาะ
แล้วก็ยำ
เขาบีบว่า
หั่งมันออกติ
โอ้ย
โอ้
อืม
เอา เพชรสันบ่
ดึงลงไปมันว่านั่นไร
เอา เสียมเบิ่งดูหวานบ่
มีน้ำมาเบอร์อย่างคนตัวห้ำ
โอ้ มีแต่ขี่อยู่
คนตัวห้ำมันคือ
มันโอ้ยมีนิดเดียวอยู่ต้น
มีน้อย
เออให้ถามก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
มีแต่ขี่นะ
ให้ถามก่อนมามาห่มนี่ก่อนมา มาห่มนี่ก่อนมา เดี๋ยวให้ถามก่อน
ๆมาเขียนไทยเธอคือ
ให้ถามก่อน มาดิ
ว่า
ว่าวานขึ้นได้ขีด
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่ที่บอก
ไปที่เก่าสิ
บอกว่ามันเฮียง
อาการเดี๋ยว
เออเออบอกไปบอกไปบอกไปเออบอกไป
เฮ้ยมันย่อยทีมนั้น
อาการอาการเบาหวานเบาหวานจำได้
เออหลุดลอย
ร้อย เป็นเบาหวานเหรอเบาหวานแหงวงนี่
อืมเบาหวานแห้งเบาหวานแห้ง
นี่จะบอกเบาหวานครับบันตายเอามาก็มีผู้ใดกินได้มีจะบอกเบาหวาน
มาให้ตากล้องกินได้มา บักเบาหวานเลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เหี้ยมันเหี้ยมันเหี้ย
โอ้
อ่ะ
ย
อ้าวอุ้ย
อู้ อู้ย่อยทีมมันไหม
โอ้ย
ใส่
ช่วย
ใส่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 
อืม
ผู้ใดกัดตั้งนาน
อื
ใส่ใส่ใส่
ม
เอาจานมาเอาจานมา
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย หลายเป็นเลย
กินคำใหญ่ถึงว่าบาดเนี่ย
ปา
คำนี้ไหม
คุณนะ
เอาตรงเอาแม่ตรงมือมือตรงเอา มือตรงเอาแม่
โอ้ยหน่อยจริงเบิด